นี่
โดยสบายดี
สบายดีหลานต้อมสบายดีไหม
สบายดีสบายดีเด้
หลานตุ้นได้เป็นอยู่ว่าสบายดี
อสบายดี พี่เด้อ
เออ
สบายดี
มักมักผู้บ่าวแบบได้มักผู้บ่าวมักผู้บ่าวเวียดบ่
โดยเหรอวะ
<laughs> ผู้ที่ชงก็บ่ใช่เนาะโอ้ย
ส่งเพิ่นขี้ไทยเพิ่นบ่ได้ใส่ส่ง
<laughs> แก้มเตะผู้สาวแก้มเตะอันนี้
น่าก็ตื่นนอน
เอ้ยบายบายบาย
หาก็ตื่นนอนยังน่ายุ่งน่ายองอยู่เนาะ
นอนข้าวเดียวเฮ็ดเวียกยังก็บ่แล้วซ้ำ
อ่า โอ้พากันนี่ไป
พูด เร่งรถปะปะเอ้ย อะจะอี
ขับรถตากแดดคือเก่า
<laughs> จะอีจะอ
นา
ี
ใช้ลูกคนรวย
<laughs>
เอ้ยหวานใจ
เนาะ นั่งให้กำลังใจแม่ได้นี่ได้
หมอตั้งชื่อให้เพิ่นหวานใจได้เลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยหวานใจหวานตาเจ้า
หวานใจ
เฮ้ยนั่งหวานตาหมอคนตั้งให้หัน
อืมไปยาว หมอไปตัดเพิ่นมื้อนั้นแล้ว หวานตา อืม
นี่เนี่ยลิ้นเขา
หวานตา หวานแวว นี่เขาตั้งชื่อถือให้เราเขาตั้งชื่อให้น้ำหวานให้มันเพิ่มใส่ว่าตา
จ้าอีสบายดีสบายดีดู
เนี่ยแต่เขาจะเรียก
สบายดีก่อนนี่นะนี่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 
ตาได้กันเลยกัน
ไพ่น้อยๆไพ่น้อยๆนี่นี่นี่ไพ่น้อยๆนี่ เอ้ย
นะ คือนั่นเป็น อ่ะหวานหวานตาที่ขึ้นไปเลย
กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่หูสู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยก็มาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวเวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ก็อยู่นะเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ถือว่ามื้อนี้ ไปสีข้าวเนาะสีข้าวให้เฒ่าแม่พ่อพี่น้องเอ้ย สีข้าวแล้วก็ แกลำมันขึ้นมาแกลำมันขึ้นมาไว้ปลูกพ่อพี่น้องเอ้ยไว้ปลูกปีสิมานั่นแหละเนาะ แล้วก็พอดีว่าจังไดพอลานตุ้นเพิ่นเนาะชวนควัดเตา รอบเป็นรอบที่สองเนาะพ่อพี่น้องเนาะ รอบก่อนที่เพิ่นควัดสองคนนะไปจังไดไปเป่า ไปเป่าไปเบิ่งดอกไม้เนาะน้ำนางน้ำหวานเพิ่นนั่นละเนาะ นี่ก็จังไดเพิ่นขุดแล้วแหละบ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ เบิ่งจ้ะเนาะคันท่านบ่เวียดสิเปลี่ยนมุมกล้องเนาะให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันว่าตอนนี้ได้จักสอบแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ปึ๊บมาพูดพอลานต้นเพิ่นก็เกียมพร้อมแล้วสบายดีสบายดี
สบายดีเนาะ
จังได มอดอยู่บ่มอดอยู่บ่
เฮียน มอดบ่คักดอกบ่เวียดเลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พออัดอัดประมาณ สองมือเนาะ
แม่น
สองมือ
ได้ใช้ให้บ่เวียดเบิ่งก่อนเนาะข้างในเป็นจังได
ให้เพิ่นเปิดเบิ่งก่อนยังอยู่บ่ทานเฮามันเบิดแล้วจัก พอพากันอ่ะชุดก่อนนะไว้ถ่ายคลิปเพราะว่าเพิ่นควัดและทางมาเวียดน่ะไปเบิ่งอ่าดอกไม้เนาะนางน้ำหวานเพิ่นอ่ามือลงก็บ่มีคนจับกล้อง จังไดจังไดป้ออายไผตัวตรวจมาเลย
อ่
ดำทุ่มคักเลยเนาะ
หนามคือทานหรือ
ดำคือท่าหน่อยใช่ อ่าต้องออกเป็นผาชัดเลย อุ้ยหามช่วยบ่หามช่วยบ่ ตอนเอาเข่าเอาเข่าผู้เดียวได้บ่ยากปานใดดอก เพราะว่าตอนน่ะเอาเข่าน่ะบ่เบียดเป็นคนจับจับเข้าไป ตอนนี้เพิ่นจับออกโอ้ทุกอายไผมาแล้วอายไผมาแล้ว มันนอนปกติบ่ขังนี่ก็ฮ้อนเนาะขังนี่เนาะ อ๋อเตอ
หรือว่าฮ้อนแดดซองมันดนบ่เนาะ
จังหวะ โอ้โห โอ้ยฮ้อนตัว ข่อยว่าเบิ่งเริ่มสถานการณ์บ่ดีแล้วข่อยว่า รีบๆเลยข่อยว่า โอ้ยังเคลียร์สถานที่บ่แล้วเนาะอันนี้ก็อู่ลานต้อมเพิ่นนี่ ทุเพิ่นควัดนะสองคนผัวเมียเพิ่น อ่าตัวเก็บถิ่มเลยบ่แบบบ่เคลียร์พื้นที่เลยบ่ วีขึ้นวีขึ้นเลยเนาะ
ดีขึ้นดีขึ้นเลยละ
โดนั่นละอ่ามื้ออื่นก็คือรถสวน อ่าเดี๋ยวเวียดเนาะให้พ่อพี่น้องเบิ่งว่าจังใดสวนมันฮะอ่าแม่นสวนอ่าหมักถั่วหมักแตงเฮานี่งามแล้วบ่หรือจังใดเนาะยังบ่ได้อัปเดตให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งครับ อ่าเริ่มเลยบ่ ข่อยว่าพอๆแล้วข่อยเบิ่งอาการคือสิบ่ดีปานใด พอสิได้จักเสาะ
เก็บขึ้นมาก่อนนะบ่อย่าได้
จังใด
ทางนั้นเก็บซ่านี่ มันสิเป็นเท่าลายได้แบบนี้
เอาสิ่งเลยแม่ฉันเนาะ อ่าตัว เบิ่งกันเด้อเนาะ ฮ้อนแห้งอีหลีเด้อพ่อพี่น้อง มันขึ้นกายเขาแล้วเนาะ
ผมขึ้นกายเลยฮ้อน
ระวังเห็ดหำลอยเนาะ <laughs> โอ้ยหยอกกันพ่อพี่น้องเลย อ๋อ คือรอบแรกมันบ่ค่อยสิใหม่ปานใดเนาะ
แมนใหม่บ่สุด
ใหม่ใหม่บ่สุดได้อีกสอบก็จะขวัดนะเช้าหาบ่
แค่สองเลยได้
เช้าสองเนาะนั่นเด้
ตามคาดหมายไว้พุ่นแล้ว
ตามคาดหมายรอบนี้ประมาณเท่าไหร่รอบนี้
ว่ารอบนี้ก็ต้องเศร้าปลายกันแล้วรอบนี้ก็
บ่โอ้ถ้าว่าผมตีขึ้นมาฮอดพอดีเลยนี่ เป็นสิขึ้นฮอด ว่าเขาเก็บขึ้นเห็นวิทย์หน่วยก่อนบ่เนาะ มีผมเลย ยังไง พร้อมบ่
พร้อมแล้ว
วอร์มกันเนาะ ว่าอย่าญาติมันดอกคนนี้นะ พวกหัวบอลถือกี่หุ่นก็พอละ โอ้โทรไปเอาชุดก็ก็กากแท้นี่พอลันตุน
สุดเกาะได้เอาเวียดเลย
โอ้
ลุงแต่ก่อนมันมีสุดเกาะเนาะ
ชื่อราคาเท่าไหร่นะชุดเกาะยัน
โอ้ สิบเกาะให้ดีราคาเป็นแสนแน่บ่เวียดเอ้ย
ว้าวทุก ของเพิ่นของเทศแด้เฉยเนาะ
น้ำหวานก็มาขวดเต้าซอยเด้อ่
บ ไผมาแล้วพอลันตุ้น บ่ใหม่ โอ้ย เอาคนคนคน
ไปบ่
บ่แล้วอยู่ไหนพุ่น เดี๋ยวมีไผอยู่นี่บ่
คนกลุ่มนี่
บ่ยเบิดแล้วพี่พี่ ดูพี่มันอยู่ข้างหน้าพี่คอยวะ อืม
บ่เวียดจูบบ่ไม้บ่เวียดนี่
โอ้โหเนาะเบิดควันทำใดเอาชำนั้นแล้ว พี่ทีมงานแม่ลูกอ่อน พูดโอ้กลุ่มชัยชงอึกทึก นางนาวานกับท่าน มาสบายดีด้วยนี่
โดยสบายดี
สบายดีหลานต้อมสบายดีไหม
สบายดีสบายดีเด้
หลานตุ้นได้เป็นใช่ป่ะสบายดี
อสบายดี พี่เด้อ
เออ
สบายดี
มักมักผู้บ่าวแบบได้มักผู้บ่าวมักผู้บ่าวเวียดบ่
โด้ยเหรอวะ
<laughs> ผู้ที่ชงก็บ่ใช่เนาะโอ้ย
ส่งเพิ่นขี้ไทยเพิ่นบ่ได้ใส่ส่งค่ะ
<laughs> แก้มเตะผู้สาวแก้มเตะอันนี้
น่าก็ตื่นนอน
เอ้ยไว้ไว้ไว้
หากระตื่นนอนยังนายุ่งนายองอยู่เนาะ
นอนข้าวเดียวเห็ดเวียกยังกับบ่แล้วซ้ำ
อ่า โอ้ว่ากันนี่นะไป
พูด เด้งรถปัดปะ
นี่นี่อารถนะดูดูดูนี่ยูรถนะ เอาจุย
เฮ้ย
เพิ่นบ่ลิ้นได้นะน้ำหวานเพิ่นบ่ลิ้นน้ำได้ไง
งง <laughs> เฮ็ดเวียกเอ่อจังใด ไปเฮ็ดตามเพิ่นบอกคือว่าใครแน่เนาะ
แม่เพิ่นอย่าหายเลย
อะตอมอะตอม
สบายดีเด้อสบายดีนะลูก
จะต้องไอ
สบายดีป้าลุ
ไอนี่
ง
สบายดีป้าลุงดู
สบายดีมึงดูเพิ่นเฮ็ดแต่เป็นเฮ็ดซี่เฮ็ดซี่
เฮ้ย บ๊ายบายดูบ๊ายบายดู
บ๊ายบา
อืมนอนลงเยอะ
ย
ว้ายไผหมอบน้ำ
หวานเหรอ
ไผหมอบน้ำฮะ
อาหวานยังบ่ได้อาบน้ำได้ไหมเนี่ย
เป็นผู้สาวแก้มแตกเลยเนาะ
แข่งกระแตกเลย
กระต้อมกระต้อมเนี่ยอ่ะอยู่ว่าน้ำเนี่ยฮะ
อาบอยู่บ่เด้อ
ฮะ
ได้เพิ่นได้โหลดเนาะโอ้ยลินรถ
รถลานต้อมมันนี่ก็ได้ <laughs> รถเท่ากันละต้อมเนาะ
อืมถอยมาถอยมา
เพิ่นอยากได้แล้วเด้อ
<laughs> เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งทางนี้ก่อน เฮ้ยเนาะ พอหลานตุนเพิ่นก็ยังไดครึ่งแล้วบ่เห็นแล้วบ่ไผเห็นแล้วบ่
โอ้เห็นแล้วบ่เวียดเอ้ย
เฮ้ย
นั่นตัวการนั่นนั่นนั่น
เออ กระถังกระถังกระถังเลยนี่ ต้องต้องเร่งต้องเร่ง ไฟบ่เหมาะต้องใส่อันกระตุกสีดน้ำบัดนี้ เอาหน้าเข้าไปใกล้แล้วได้หน้าตาบได้
เร็วจำมันเป็นลิง
โยบแห้งเลย เช้าสองศอกเพิ่นว่าแต่ว่าเออมันบ่เต็มบ่เต็มคักปานใดเพราะว่าอ่าจังใดอ่าบ่ได้บ่ได้เคาะข้างบ่ได้ชอบลงว่าซั่นซะ
หาย
อ่าอันนี้คือหายไว้ดังเพิ่นว่า
บ้าบา
พอใหม่บ่ชุดหลายเติบเด้นี่พอดีเคาะอ่ายังในเคาะอ้อยไผ่เนาะเคาะอ้อยไผ่ในเรื่องเลย
มันก็มีหมดครบด้วย
โอ้ยเดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดนะดึงขึ้นมาน้องพ่อพี่น้องเนาะว่าสิได้หน่อยได้หลายปานใดอันนี้คือสิ
ไม่มีครบ
อ่าคอยให้ไปน้ำอ่าเนาะพ่อพี่น้องเลยโอ้เนาะ
ถ้าว่าจะไปทาโคนให้สิไปเอา
บ้าดเฮ็ดหยังอะนะเฮ็ดหยังอะนะ
ที่ให้เขาอันนั้นพูดมาแล้ว
ฮะ พูดพูดเอ้ย
เขาเฮ็ดยากเลย
เอ้ย เอ้ย
เฮ็ดอยู่ที่โน่น
เอ้ย
แล้วแต่คนที่เขาบอกนี่มันแล้วแต่คนที่เขา
เอ้ยไปใช้บาทนี่
จะไปทาโทนให้จะหาอัดพูดมาพอ
บ่ได้เลยเนาะ
ให้แม่เพิ่นไปให้ท่านพูด
อยู่ที่โน่นยังแสนแสนสามสิบ
อยากค้าอยู่ให้ไม่ได้เลยแต่ว่าบ่มีเสียงยาวบ่ได้ออก
อีบเนาะอยากข่าวอยู่แต่ไม่เสียเห็นยาวว่าซั่น
คออันนั้นคอขาวกาไปก่อน
ข่าวกาผู้คนลุกกั้วทางนั้นกะเฮ็ดหยังอันนี้หืมเอ้ย
ดาวคือเก่า
เอ้ยจะอี
ขับรถตากแดดคือเก่า
จะอีจะอ
ชาวนางไม่ใช่ลูกคนรวยเอ้ยหวานใจ
ี เนาะ นั่งให้กำลังใจแม่ได้นี่ได้
หมอตั้งชื่อเพิ่นหวานใจได้เลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยหวานใจหวานตาเจ้า
หวานใจ
เฮ้ยนั่งหวานตาหมอคนตั้งให้หัน
อืมไปยาวนะ
หมอไปตัดเพิ่นมื้อนั้นแล้ว
หวานตา
อืม
นี่เนี่ยลิ้นเขา
หวานตา
หวานแวว
นี่เขาตั้งชื่อถือให้เราเขาตั้งชื่อให้น้ำหวานให้มันเพิ่มใส่ว่าตา
จ้าอีสบายดีสบายดีดู
เนี่ยแต่ใส่ทำโลก
สบายดีก่อนนี่นะนี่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 
ตาได้อะไรกัน
ไผ่น้อยๆไผ่น้อยๆนี่นี่นี่ไผ่น้อยๆนี่เอ้ย
มันจะเป็น
นะ
เป็นมันจะเป็น
อ่ะหวานหวานตาที่ขึ้นไปเลย
มันจะเป็นพอ
ถ้าทั้งพอมันก็ใช้ทั้งแม่มันก็
เอ้าเฮ้ย
นางหวานตานั่น
ไผ่น้อยๆนะ
ขาที่ย่าง
เอ้ย
นะครับ
เฮ้ย
เป็นคุณคือ
ใส่ด้านใด
อืมโอ้โอ้
ใส่ทั้งนักแล้ว
ก็ต้องใช้ทอง
เออใส่ทั้งพอว่ะพ่อก็จะตั้งแล้วพอที่ได้ก็ต้องขึ้นพอ
เอ้ยไม่ใช่นะ
มันจะเป็นใช้ใกล้ค่ะ
เอ้ย เอ้ยว้า
จะเปลี่ยนแล้วนี่
เอ้ยเจ๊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 
เจ้าอันเจ้าย่ายมาเขาจะเป็นโรงครัวอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ยังเลย
นั่ง
เขาแล้ว
เฝ้ เอาเพิ่น
เขาแต่งเมื่อเขาจะง่ายเขามา
เอ้ย ไพ่หน่อยๆนะไพ่หน่อยๆนะ
แม่เลย
ฮะ
เขาแล้ว
เอ้ย
เขาลงมาเห็นแล้วเขาเลยเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไพ่หน่อยๆไพ่หน่อยๆ
ใช่แล้วเราเป็นคนนอกแต่เราไม่ใช่คนในโรงเรียน
ครัวใส่เฉยๆไม่ใช่เป็นคนในครอบครัวเขา
อืมคนนอกได้เหรอยังไม่มีสมโนครัว
เอ้ย เอ้ย
คนนอก
เจ้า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  ไปเจ้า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 
โอ้ยจะเอาน้ำน้องนี่มาตำน้ำรักได้แหละ
เอ้ย เอ้ย ถูหญ้าไว้ถูหญ้าไว้
เออ
สบายดีดู เห็น อ่าเห็นยังบัดเอ้าเอ้าเอ้า
แต่งก็ได้เด้เพื่อสิหยังเอง
เก็บเก็บ
อืม อืม
เป็นสระไง
สบายดี สบายดี
ไม่
สบายดี
บอกเดียว
สบายดี
ยังไม่กระแรงเลยอันนี้
สบายดีแล้ว สบายดีเรื่องวันตา
มันนี่จะพาไทยได้เฉย
อืม
โอ้ยก็พาที่ได้ก่อน
อืมเอ้ยสบายดีด้วยนี่ สบายดีป้าลุงไหม
เสียงดังยาผู้บ่าวยาน
โอ้เนาะทางนั้นก็อ่าพากันหาทานก็พื้นอยู่ ไกลทางนี้เนาะ
ว่าภาษาเราเทิงนี่สิบ่จักเด้อสิหลอกด่าคนก่อน
ดาบไอ้
หลอกด่าบ่าวเวียดครับมันบอกกระตุนแล้วนะบ่จักเนาะ จักเพิ่นสิด่าหยังเนาะจักเพิ่น
แม่
สิหลอกด่าจักเพิ่นสิเว้าจังบ่จัก
เอ เอ
เออ
แม่แม่แม่
ข่อยก็จักอยู่ข่อยก็บ่เพิ่นเว้า
อืม โอ้ดักนั่นก็ได้อ่าถูกเอาไปน้องเลย เริ่มแดดแล้วได้ปัดนี่แดดมาฮอดแล้ว อ่าเตะ เฮ้ยขึ้นเบิดเรียบร้อยบาดนี้
ว่าได้ไหมเลยนี่เจ้าว่าไหมบ่
ไม่แล้วแต่หำบ่ไหม
ไหมเลยหาแต่มันบ่ไหม ก็ไหมอยู่แต่มันบ่ไหม
โอ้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 ย นี่นะดาว ทั้งอุ้มทั้งทาย
ตูนไปทางไหนน่ะ
อ่า ทางนั้นเป็นลักขวทางนั้นเต่าเก่า เอานั่งนวานเพิ่นเมื่อให้ นั่งเมฆเพิ่นก่อน เนาะ อุ้มเมื่อส่งเอ้ย เอ้ย ไผนี่ไผน้อยๆนี่ไผน้อยๆนี่ ฮะ ไผน้อยๆ โอ้ยแต่สวนโลเอ้ยจ้ะ เอ้ยจ้ะไผคนน้อยๆฮะ ไผคนน้อยๆ ไผคนน้อยๆตาละโล หึ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อามิกเฮ้ย อามิกเฮ้ย เห็นไหม โอ้โหโอ้โห พื้นแล้วคุณ พื้นแล้ว เพิ่นเห็นอาเพิ่นเพิ่นพื้นแล้วใช้ข้าวยังบ่ชุก
บ่ยัง
เอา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 ซะ อืมไปให้ทานเธอกันให้เพิ่นอยู่น้ำอาเพิ่นบาทนี่ เอ๊บเนาะ โอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้เนาะไป ในให้ทานเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ เบ็ดแห้งขนาด เหลือบพ่อพี่น้องเอ้ย พูดเนาะ ได้ยักสอบเลย ผู้นี้ผัดนอนเฉยในอู่หรือมาจักฮ้อน แดดก็แดด
เดี๋ยวเราอยู่ในกัน
แดดก็นอน
ไปซ้ำ
เด็กสอบแล้วนี่ หังได้หกสอบ ฮอดบ่เช้านี่ฮอดบ่
เออ
ก้าฮอดบ่เช้าพอดันตุน บ่ฮอด
ฮอดฮอดฮอด บ่ฮอดดอกมันบ่หลายอยู่
รอบนี้บ่หลายบ่รอบนี้ ว่าบ่เนาะสิบ่ฮอดเช้า
ตอนเก็บไว้เนี่ยตลอกตะแลกมันก็ฮอดอยู่
ทุกเนาะ
จำกาแปด
เอาขันสั้นก็สิกักกล้องไว้ซะก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะเก็บทานใส่กันซะก่อนเดี๋ยวมันสิค่ำ โอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า จังไดจบบัดนี้เนาะ แล้วไปเป็นที่เรียบร้อย ทุกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นี่เด้ สองล้อ ฮอดบ่อ่าสามสิบหรือสี่สิบเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่าอยู่วังนั่นละ พากันแยกย้ายบัดนี้กลับ อ่าเข้าเบิ่งทั้งสวนซะก่อนบัดนี้ อ่าตัวเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เข้าเบิ่งสวนหลังจากอ่าที่ ให้ทานแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เออ นี่เด้เนาะพ่อพี่น้องไอ้สวนหมักหมู หมักหมูหมักแตง อ่าตัว อัดประตูก่อน หมักหมูเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่านี่เด้ เขียวงามอุ้มทุ่ม <laughs> อ่ากะละกะลำมันเนาะที่แกเข้ามา แถวนี้เป็นหมักหมูเบิดพ่อพี่น้อง อ่าหมักหมู ผักบัวผักหอม บัวนี่คืออ่า จังใดบ่งามปานใด ปวดทางนั้นก็ได้ ทั้งนี้หมักแตง หมักแตงหมักทั่วเนาะแต่ว่ายังท่านได้ซักข้างพ่อพี่น้องเลย อืม ขึ้นลำใหญ่เบิดละ ทางนี้ก็ได้ ถือว่างามได้พ่อพี่น้อง อืม คุณนะ ตัวพี่น้องมักสลีแห่งนั้นก็พูด นางนวานเพิ่นก็ได้ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย
บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ยเอาจังไดก็กราบขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ขู่สู่คนที่เขามากดติดตามรับชมคลิปแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาคลิปของบ่าวเวียดไปเนาะแต่นี่ก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิร์ดสู่ขู่สู่คนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ ดังใจมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะท้ายนี้บ่าวเวียดเองคือขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพ่อพี่น้องเอ้ย